โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีเว็บไซต์ในการหาเงินออนไลน์เข้าบัญชีธนาคารนะครับ จะเอามาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ โดยสำหรับคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า 898trx.com นะครับ เป็นเว็บไซต์แนวขุดเหรียญคริปโตนะครับ ก็คือเหรียญ TRX นั่นเองนะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยเขาก็แจกเหรียญ TRX นะครับจำนวน 10,000 เหรียญสำหรับสมาชิกที่ทำการสมัครสมาชิกเข้าไปนะครับ เหรียญจำนวน 10,000 เหรียญตรงนี้เนี่ยสามารถถอนได้นะครับ แต่เราจะต้องทำการลงทุนเข้าไปก่อนนะครับ ถึงจะสามารถถอนได้เนาะใครที่เป็นสายเทรดคริปโตนะครับ หรือว่ามีกระเป๋าที่รองรับเหรียญ TRX อยู่เนี่ยแล้วสนใจนะครับ ก็ลองสมัครเข้ามาศึกษารายละเอียดได้นะครับ ในส่วนของการสมัครสมาชิกเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ รหัสผ่านที่จะใช้ในการเข้าสู่ระบบ อันนี้จะเป็นรหัสผ่านตอนถอนเงินนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นรหัสเชิญนะครับ แล้วก็อันนี้กรอกเลข 4 ตัวตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็ติ๊กไว้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการกด sign up ได้เลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการ ล็อกอินเข้าสู่ระบบเข้ามานะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญ TRX คนละ 10,000 เหรียญแบบผมเลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดการฝากถอนของเว็บไซต์เว็บนี้กันก่อนนะครับ สำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนี่ยการสร้างรายได้นะครับ ก็คือเขาจะให้เรานะครับทำการลงทุนขั้นต่ำอยู่ที่ 5 TRX นะครับ ซึ่งเหรียญ TRX เนี่ยมันตีเป็นเงินไทยประมาณ 2 บาทกว่าๆนะครับ ก็คือเว็บไซต์เว็บนี้การลงทุนขั้นต่ำจะอยู่ที่ 10 กว่าบาทนะครับ สามารถที่จะถอนกำไรเนี่ยได้ทุกวันวันละ 3% ของเงินที่เราฝากเข้าไป นะครับผมอันนี้จะเป็นการฝากตั้งแต่ 5 TRX ถึง 30,000 TRX นะครับ ก็ถ้าฝากเยอะกว่านี้ก็จะได้รับในส่วนของปันผลที่เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ 10% นะครับผมเป็นประมาณนี้นะครับ ในส่วนของรายได้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวทีนี้เนี่ยผมจะมาลองทำการฝากเงินดูนะครับ ก็สำหรับเว็บนี้ผมจะลองลงทุนดูสัก 50 TRX แล้วกันนะครับ ก็ถ้าตีเป็นเงินก็100 กว่าบาทนะครับ โดยในส่วนของวิธีการลงทุนเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เรากด deposit ตรงนี้เลย แล้วก็กดอันซ้ายนะครับผม จากนั้นผมก็จะทำการ copy address ตรงนี้ แล้วก็นำไปเติมในแอป Binance นะครับ โอเค หลังจากที่เราเข้ามาแอป Binance นะครับ ก็ให้เรากด withdraw แล้วก็เลือกอันแรกนะครับ ตรงช่อง address ตรงนี้ก็นำ address ที่เรา copy มาเอามาวาง นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินที่เราจะทำการลงทุนเข้าไปเนาะ ผมก็จะลงทุนเข้าไป 50 TRX นะครับผม โอเค ก็กด withdraw แล้วก็กด confirm ได้เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการฝากเข้าไปใน ทางเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งการฝากเนี่ยมันก็จะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 5-10 นาทีนะครับ เงินมันถึงจะเข้าไปในเว็บไซต์นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ถ้าลอง refresh เนี่ยก็คือมันจะยังไม่มานะครับ ก็ต้องรอไปสักพักก่อนเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู เมนูอื่นๆกันต่อนะครับ ก็ สำหรับ การถอนเงินนะครับ การถอนเงินเนี่ยสามารถที่จะถอนได้ 2 บัญชีนะครับ Basic Account ตรงนี้จะเป็นบัญชีที่เราทำการฝากเข้ามาเมื่อกี้เลยนะครับ ส่วนโปรโมชั่นเนี่ยจะเป็น Account สำหรับสายเชิญเพื่อนนะครับ ก็ถ้าเราได้รับค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันจะเด้งมาใน Account ตรงนี้เนาะ ก็สามารถที่จะถอนได้ นะครับผม โดยเราสามารถดูได้นะครับว่าแต่ละวันเนี่ยเราสามารถถอนได้เท่าไหร่นะครับ ก็คือตอนนี้ผมยังถอนไม่ได้นะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ทำการลงทุนเข้ามาเนาะ ก็ถ้าการลงทุนนะครับมันอัปเดตนะครับ ตรงนี้ผมก็จะสามารถถอนได้ โดยการถอนเงินเนี่ยมันไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ขั้นต่ำอยู่ที่ 0.01 เหรียญเท่านั้นเอง ให้เราทำการเอา address ของเรามาวางตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นรหัสผ่านที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะครับผม ก็ทำการกด confirm ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการในการถอนเงินเนาะ แล้วก็อันนี้ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ โดยที่ถ้าใครที่อยากจะเชิญเพื่อนก็สามารถที่จะ copy link นะครับ ไปแนะนำต่อได้ นะครับผม เขาก็จะมีในส่วนของ ค่าคอมมิชชั่นให้นะครับแล้วก็นอกจากนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกรายละเอียดของทางเว็บไซต์เขานะครับ แล้วก็ เว็บนี้เนี่ยเขามีเป็นแอปบน Play Store ด้วยนะครับ นี่ก็ถ้าใครอยากจะดาวน์โหลดเป็นแอปนะครับ นี่ก็สามารถที่จะกดเข้ามาได้นะครับ เนี่ยเขาก็ให้บริการบน Play Store ด้วยนะครับ ถือว่ามีความน่าเชื่อถืออยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมตรงนี้ถ้าใครสะดวกจะ เล่นผ่าน แอปบน Play Store ก็สามารถที่จะกดติดตั้ง แล้วก็ลองเล่นดูได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับสำหรับเว็บไซต์เว็บนี้เนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะกดรับได้วันละครั้งนะครับเนี่ยตรงเนี้ยที่เป็น 7% เนี่ยก็ถ้าผ่านไป 1 วันเนี่ยมันจะมีมาให้กดนะครับอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกดเข้ามารับด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดที่ผมฝากมาเนี่ยมันเข้ามาละนะครับ ผมจะลองกลับไปที่ withdraw อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า ผมสามารถที่จะถอนได้เนี่ยอยู่ที่วันละ 1.5 นะครับ 1.5 เหรียญเนาะก็เดี๋ยวลองถอนให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับเรากลับไปที่กระเป๋า Binance ของเราก่อนนะครับ โอเค ก็เรากลับมาที่กระเป๋า Binance ของเรานะครับ แล้วเราก็กดตรงคำว่า deposit นะครับ เลือกอันแรกนะครับทอน 20 ตรงนี้ แล้วเราก็ copy wallet ของเรานะครับผม เอามาวางใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมก็กรอกเป็น 1.5 นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นรหัสผ่านที่เราทำการตั้งมาตอนแรกเนาะ ก็กรอกข้อมูลประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะกด confirm ได้เลย เรียบร้อยแล้ว นะครับ ยอดก็ถูกหักไปแล้วเนาะ ก็รอเข้าบัญชี Binance ประมาณ 5-10 นาทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับเว็บไซต์เว็บนี้นะครับ ถ้าใครที่เล่นเกี่ยวกับพวกเหรียญ cryptocurrency อยู่แล้วสนใจอยากจะเอาเงินมาลองลงทุนดูเนี่ย ก็สามารถที่จะศึกษารายละเอียดได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ